ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับตอนนี้อยู่ในลิฟต์ กำลังจะลงไป ที่ห้างข้างล่างครับ ของมาริออต แต่ข้างล่างห้างชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับเดี๋ยวบอกอีกที
1階です。上に参ります。
ครับ มันเป็น สถานีรถไฟฟ้า JR ด้วยครับเพราะฉะนั้นคนก็จะเยอะมาก อย่างที่เห็นนะครับ ต้องลงไปออกไปข้างหน้าครับถึงจะเป็นห้างหรือนี่มันคือห้างแล้วลูก เนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนพวกนี้เป็นห้างปะ หรือเปล่าไม่รู้ลองดูเนาะ ลองเดินเดินดูฮะ ทากาชิยาม่าครับมันคือห้างทาคาชิยาม่าครับ เดี๋ยวลองเดินดูครับ ชิวครับที่นี่คนขี่จักรยานเยอะมาก ชอบมากเลยครับ